ถามว่าสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงเนี่ย สาอ่าสามารถรับกรรมแทนเราคนเลี้ยงได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้กรรมใครกรรมมัน
มีคนถาม
ไม่มีไม่มีมันเพ้อเจ้อเดี๋ยวก็ถูกตีปาก
<laughs> โอ้ครับ
จะให้สัตว์เดรัจฉานมารับกรรมแทนมันมึงทำเร็วทำชั่วมึงไม่ทิ้งความเร็วความชั่วไปโยนให้สัตว์เดรัจฉานรับแทน
มี
นะปิดเลยปิด
โอเคครับ ขอบคุณครับอาจารย์ อาจารย์น่ารักมาก นะครับ อาจารย์เบียร์ครับ วันนี้วันนี้เอากระโถนมาด้วยไหมครับ
เข้ามาอยู่นะ
ครับ ผมวันนี้ก็มาเจอ อาจารย์เบียร์ <laughs> วันนี้อาจารย์เบียร์มีกระโถนมาด้วยใช่ไหม ก็มาบรรยายธรรมในงาน ศพที่ศาลาสามวัด ไผ่เงินนะครับ ถามนิดนึงนะครับ เอ่อผมแบบตอนตอนเป็นเด็กอะก็คือเราทำดีกับพ่อแม่มากเลย หวังว่าตกถึงลูกมาเนี่ยลูกจะเป็นเด็กดีสำหรับเราอะทำไมแบบ มันไม่เหมือนที่เราคิดเหมือนเราแต่ตอนเราเป็นเด็กเราทำกับดีกับพ่อแม่มากเลย
ก็เราคาดหวังเองไงเราคาดหวังก็นำไปสู่ความผิดหวัง
อ๋อ อืม
ทุกอย่างมันมีความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปเป็นตามเหตุตามปัจจัย
ครับ
พ่อแม่เราเลี้ยงเรามาอย่างหนึ่งคำถามคือเราเลี้ยงลูกเราแบบที่พ่อแม่เลี้ยงมาไหมล่ะ มันก็มีความเหมือนบ้างไม่เหมือนบ้างไปตามเหตุตามปัจจัยเพราะฉะนั้นถ้าเราไปคาดหวังมันย่อมผิดหวังเพราะทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อมไงมันเดินสู่ความเปลี่ยนแปลง
อ๋อ ครับ อืม ครับ
เราไปยึดมั่นถือมั่นว่าเขาต้องเป็นไปตามความพอใจเราไม่ได้ สุดท้ายถ้าเรายึดมั่นถือมั่นแบบนั้นมันก็นำมาซึ่งความทุกข์ใจของเรา
ครับผมสุขใจมากกับลูกๆครับ <laughs> คือลูกๆไม่เป็นเหมือนที่เราคิดเหมือนที่เราทำกับพ่อแม่อะก็เลยคิดว่า
อืม ฮะ ก็นั่นแหละ
เอ๊ะมันเป็นบุญเป็นกรรมอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
ทุกอย่างมันมีเหตุปัจจัยของมันเนาะเป็นไปตามความพอใจเป็นไปตามความพอใจของเราทุกอย่างไม่ได้ ทุกอย่างมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมัน
ครับ
อืมอย่าไปยึดมั่นถือมั่น
โอ้สาธุ ครับสาธุครับพระอาจารย์สาธุ นะครับ อันนี้ก็เป็นพระอาจารย์เบียร์นะครับ เป็นคำถามที่ผมตั้งคำถามนะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อย อ่า ลูกๆค่อนข้างจะไม่เหมือนเราตอนที่เราดูแลพ่อแม่นะครับ เนี่ยครับ คนมารอคิวถ่ายรูปนะครับนี่
ไม่ต้องถอดรองเท้าไม่ต้องถอดรองเท้า ไม่ต้องถอดรองเท้าครับ ได้ได้
เดี๋ยวผมต้องถ่ายรูปคู่ด้วยนะครับ
แป๊บนึงนะครับ
โอ้โห คนมารอกันเต็มเลยนะครับเนี่ย เนี่ยครับ
โอเคครับ
อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะครับวันนี้มา เทศนาในงาน
นะครับ
ในงานศพนะครับ ที่ศาลาสามวัดไผ่เงินนะครับ
นั่งเลยครับนั่งเลยครับ
ก็ไม่คิดว่าจะเจอตัวจริงนะ
เป็นรูปภาพเนาะ หนึ่งสองสามครับ
เป็น เอฟ ซี
หนึ่งสองสามครับ โอเคครับตั้ง หนึ่งสองสามครับ โอเคครับ เข้าแถวเข้าแถวครับเข้าแถว
อาจารย์ตัวจริงหรอ
หนึ่งสองสามครับ
พระอาจารย์ผมเป็น เอฟ ซี นะครับผมเป็น เอฟ ซี ครับ
จ้าสาธุจ้าอนุโมทนา
ได้ข่าวรีบมาเลย
โอ้อนุโมทนาเดี๋ยวรอฟังธรรมด้วยกันนะ
ครับ
หนึ่งสอง
อาจารย์ไม่กัดหรอกอาจารย์มีพระอยู่
โอเคครับ